จากตอนที่แล้วเนี่ยที่เราคุยกันเรื่องว่าจะใช้ฟรีได้อย่างไรครับ แล้วเราจะประหยัดได้แค่ไหนในการใช้คลาวด์
เรามาคุยกันเรื่องเงินเงินทองทองกันต่อว่า
อ่าครับ
ถ้าเราจะ production บน Cloud Computing แล้วเนี่ย เรามีเทคนิค มีแนวคิด มีอะไรบ้างที่จะช่วยให้เราวางแผนการเงิน
ครับ
กับเรื่องของ Cloud Computing
อืมครับ
วันนี้เราไปชวนพี่ตัวมานะครับพี่ตัวดิเลกนะครับซึ่งอยากให้พี่ตัวแนะนำครับพี่ตัวทำอะไรแล้วก็ดูแลอะไรอยู่ใน
ใช่ครับ ครับ
m f e c บ้างครับ
ผมดิเลกนะครับดูแลทางทีม Cloud BU ครับแล้วก็ดูแลเรื่องของการดีไซน์ลักษณะของที่เป็น On-Prem โครงสร้างพื้นฐานเนี่ยให้มาเป็น Cloud Native ให้มากขึ้น
อืม
เพื่อให้มีสรีระของ Cloud ได้มากขึ้น
อืมครับ
เพื่อจะตอบโจทย์วันนี้ด้วยครับเรื่องค่าใช้จ่ายครับพี่จุครับ
อืม
ซึ่งเราชวนมาถูกคนนะครับพี่ริวเพราะว่าพี่ตัวเนี่ยดูแลธุรกิจคลาวด์ทุกค่าย
ครับ อืมครับ
โอเคครับผม
ในโลกนี้นะครับฉะนั้นเราได้กูรูตัวจริง
ครับ
เราได้ผู้รู้ตัวจริงกับ
ครับ
Cloud Computing มาเล่าให้เราฟัง
ครับผม
คำถามแรกต้อง quote กันนะครับ Cloud Computing แพง
อืม โดยทั่วไปคุณตัวจะแนะนำให้ลูกค้าใช้คลาวด์ไหมครับเพราะอะไรบ้างครับ
สมมุตินะสมมุติผมบอกว่าเฮ้ยเนี่ยผมไปซื้อเครื่องเองเนี่ยคำนวณมาแล้วเบ็ดเสร็จเนี่ยถูกกว่าตั้งเยอะคุณตัว
อืม อืม
ครับ
คุณตัวเอาของแพงมาขายผมเนี่ย
อ่า
คุณตัวมีความเห็นยังไงครับ
ได้ครับ จริงๆ คือทุกท่านทราบถูกต้องเลยครับว่าถ้าเกิดซื้อเครื่องหนึ่งเครื่องมา
อ้าว
แล้วก็
ถูก
อ่า
ถูกต้อง
ผมถูก
โอเคทุกคนก็วนกลับมา
เลยฮะถูกต้องเลยฮะ ทุกคนถูกต้องเลยฮะเอามาตั้งไว้ที่ Data Center หรือเอาไว้ตั้งในที่ทำงานตัวเอง
อ่าครับ
แล้วก็ run เนี่ยยังไงค่าใช้จ่ายถูกกว่า cloud แน่นอนนะครับ
อืมครับ
แต่การจ่ายค่า cloud ที่แพงกว่าครับเราแลกมาด้วย 1 รูปแบบของความยืดหยุ่นในการที่อยู่ๆสมมุติว่าไม่งั้นเราจะต้องไป
อืม
max capacity วันนี้เราบอกว่าลูกค้าเราไม่เยอะพรุ่งนี้ลูกค้าเราเยอะถ้าซื้อฮาร์ดแวร์รอกี่วันแล้วแต่กรณี
อืม
แต่ถ้าเป็น
อืม
cloud เราสามารถดีไซน์ให้รองรับ workload นั้นได้
แปลว่าไม่ซื้อเผื่อ
ไม่ต้องซื้อเผื่อครับ มันก็ซื้อตามใช้เลย มาเท่านี้ก็คือมันสเกลมันขยายตัวได้
เราสมมุติพรุ่งนี้ธุรกิจเราอยู่ดีๆ มีคนเข้าเว็บไซต์ 100,000 คนเพิ่มขึ้นไปเลย
อ่า เอาใส่เยอะ
ครับ
ก็ Cloud Computing ก็ดีดนิ้ว
ปุ๊บได้ หรือจะเกิดจะใช้ความยืดหยุ่นที่ 2 คือกระจายไป region อื่น ไปที่ CRMV Link พม่า China อะไรพวกนี้
ประเด็นนี้น่าสนใจถ้าเกิดว่าอยู่ดีธุรกิจเราข้ามเป็น
ครับ
international business เมื่อไหร่
ครับ
เราอาจจะต้องซื้อเครื่องไปวางตามทุกมุมโลกนะครับพี่ริว
มีอีกประเด็นหนึ่งครับก็คือผมเคยไป visit data center ที่ดีๆเจ๋งๆเนี่ยครับเขามี security มากมายมีระบบสำรองเยอะแยะอย่างเงี้ยครับพอไปดูพวกนั้นเนี่ยราคาเอาเข้าจริงก็ไม่ถูกขนาดนั้น
จ้าง m f e c ทำก็ได้นะครับ
ผมไว้พี่จูครับ
โอเคครับแต่ว่ามีลูกค้าบางเจ้าต้องการ data center ของตัวเองจริงๆอ่าครับ
ครับ ที่ได้ตาม Comply Security เหล่านั้น
อ่าครับ
ถ้าเป็น Cloud Platform ที่เราดูแลนะครับ ไม่ว่าจะแบรนด์ใดก็ตามเนี่ยเขา comply ทั้งหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น SOC 3 PCI DSS ในมุมของ Infrastructure รูปแบบของการบริหารจัดการน้ำไฟลมแอร์บุคลากร การทำ spare part การขยายเครื่องสเกลเครื่องมีคนดูแลให้หมดเลย
ก็คือไม่ต้องทำเลย
ไม่ต้องทำเลยอยู่ในค่าใช้จ่ายที่ถ้ามองกลมๆ
อืมไม่ทำเลย
ก็คือแพงกว่าเพียงเล็กน้อยนั้นนั่นเอง
อันนี้เราเล่าให้ฟังได้ สมมุตินะครับว่าถ้าเราอยากที่จะให้ Data Center เราเนี่ยเป็นไปตามมาตรฐานใดมาตรฐานหนึ่งนะครับ
อืมครับ
เราต้องทำไงบ้าง อย่างแรกเลยเราก็ต้องจ้างคนเข้าไปเพื่อไปตรวจก่อนใช่ไหมฮะว่าเราอยากทำอะไรบ้างก็มีค่าใช้จ่ายละ
ไปนั่งเฝ้า อืม ครับ
กระบวนการทำให้ผ่านมาตรฐานนั้น
ครับ
ก็มีค่าใช้จ่ายละ
ครับ
สุดท้ายยังต้องมีคนมาตรวจอีก
ครับ
ครับ
นั่นก็อีกค่าใช้จ่ายหนึ่ง ตรงนี้พี่ตัวบอกว่าไม่ต้องทำ
ใช่ครับ ครับ
Cloud Computing ด้วยบริการ
provider
Cloud ทำให้หมดเลย
ถูกต้องครับผม
อันนี้น่าสนใจนะ
ครับ จริงๆ อยากบอกว่าในภาพของแพลตฟอร์ม Readiness สมมุติวันนี้มาปุ๊บ อยากใช้ตัว AI ML แพลตฟอร์มสำหรับตัว Healthcare Vision API สำหรับการมอนิเตอร์เรื่อง Traffic บน Cloud Computing หรือ Cloud Platform เหล่านี้สามารถมีให้พร้อมใช้เลย ไม่จำเป็นจะต้องมา
อืม
from scratch มาตั้งแต่ติดตั้งซอฟต์แวร์เวอร์ชันต่างๆ ที่ต้อง compatibility กันเอง อันนี้คือมีแบบ
อืมครับ
instant noodle พร้อมใช้เลย
ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจจุดเริ่มต้นของการใช้เทคโนโลยีที่เป็น
ครับ
Advanced Technology
อ่าครับ
จากเดิมที่เราต้องมีคนมาจากจุดจากศูนย์ไป
ครับ
ครับ
จนถึงจุดเริ่มต้นที่จะใช้งาน
ครับ
ครับ
ตรงนี้เนี่ย Cloud Computing ดูแลให้เราทั้งหมดเลย
ครับอย่างผมเองถ้าเป็นองค์กรเนี่ยครับถ้าดูแลองค์กรอยู่แล้วก็มี
ครับ ครับ
workload มีเซิร์ฟเวอร์4 core RAM 16 กิกอยู่ตัวหนึ่งละอยู่2-3ตัวใน
ครับ
data center ละแล้วผมย้ายขึ้นไปเป็น VM
ครับ
บน cloud อย่างเงี้ยครับแต่ปรากฏว่าเฮ้ยผมก็ใช้อย่างเงี้ยมา2ปีแล้วผมย้ายขึ้นไปเนี่ยเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยมันก็มีวิธีการทำให้ราคาค่าใช้จ่ายมันถูกลง
มีครับ
อ่าครับ
จะมีรูปแบบของการซื้อเรียกว่าซื้อเหมาเหมา ก็คือ reserve instant ก็คือซื้อ
ครับ
instant แบบเหมาเลย
ครับ
อย่างเช่น ถ้าสมมุติถ้าซื้อเหมาแบบ full upfront หรือ all upfront คือจ่ายครบ 1 3 ปีหรือ 5 ปีล่วงหน้าเลยเนี่ยประหยัดไปเต็มที่เลยนะ 35%เฉพาะหมวด
ครับ อืมครับ
compute เท่านั้น ไม่
นี่จ่ายล่วงหน้า
ล่วงหน้าครับ จ่ายล่วงหน้าแต่ประหยัด 35%อันนี้แหละเราจะ challenge กับ on premise ได้แล้วว่าเราถูกกว่า ถามว่าถูกกว่ายังไง CPU core รุ่นใหม่อะไรพวกนี้สามารถใช้ได้ทันที ถ้าเกิดในปีถัดไป ปีถัดไปมี CPU core ดังกล่าวนั้นออกมา
อ่า
พี่ตู้กำลังจะบอกเราก็คือว่าถ้าเราวางแผนดีๆเรารู้อยู่แล้วว่าตรงเนี้ยเราใช้กันเกมยาว
ครับ
5 ปี
ครับ
3 ปีเราบอกล่วงหน้าเลยบอกว่าเอ้ยผมจะซื้อ
ครับ
3 ปีซื้อ 5 ปีข้างหน้าค่าใช้จ่ายเนี่ยถูกลง
ครับ ถูกลง
โดยที่ standard security ไอ้พวกนี้ก็ยัง
ได้ตามเป๊ะเลยใช่ครับ
ได้ก็ยังได้ เหมือนเดิม
และถ้าใช้ไม่หมด สมมุติว่าซื้อ 5 ปีล่วงหน้าแล้วแหมปุ๊บเกมยาวก็จริง แต่รูปแบบของการใช้งานเลยอยากจะเปลี่ยนอะไรบางอย่างจังเลย สามารถเรียกว่า refund กับทางฝั่งของ Cloud Provider ได้แต่จะได้เป็นเครดิต
อืม
refund นะครับ ก็แปลว่าเอาไปหมุนเวียนใช้ component อื่น Advanced Technology อื่น ๆ ได้หมดเลย
มีองค์กรบางองค์กรเนี่ยอาจจะมาปรึกษาว่าโอเคคุณตัวครับผมยกสิทธิ์ให้เลยว่าแก้โค้ดก็ได้แก้อะไรก็ได้อย่างเงี้ยมันจะทำอะไรได้อีกมากขึ้น
โอเค โอเค ได้ครับขอบคุณสำหรับแนวทางนี้ ตัวอย่างนี้ครับ สมมติว่าเราเจอแล้วว่าสิ่งใดก็ตามที่ใช้เหมือนเดิม เอาขึ้น cloud แล้วนะฮะ
อืม
ผมก็จะไปดูตั้งแต่ operation ก่อน บางอย่างถ้าเป็น batch run เย็น run เช้า daily weekend บางทีบาง batch อะ run เดือนละครั้ง ปีละครั้ง 2 ปีครั้งเราใช้พวก
อืมครับ ครับ
instant อีกประเภทหนึ่งได้ครับ เรียกว่าเป็น spot หรือ preemptive instant เพื่อที่จะบอกว่าจะใช้สกิดตื่นขึ้นมา run เสร็จดับลงไปเลยเราจะได้ไม่ต้องมาตั้งเครื่อง1
อืม
compute เนี่ยยาวนานตลอดทั้งวันทั้งคืน 24/7
ตรงนี้ก็ถูกลงได้
อันนี้ก็จะเป็นอย่าง ใช่ครับพี่
เคยได้ยินมาอีกอันหนึ่งเขาบอก storage บน Cloud Computing เนี่ยถูกมากๆ
ครับพี่
ถูกจนแบบเราไม่มีทางเดินไปซื้อแล้วก็ทำยังไงให้ถูกกว่านี้ได้เนี่ย จริงไหมครับพี่ตัว
จริงครับ แล้วก็ในภาพนี้จะมีรูปแบบของ storage เนี่ย3ประเภทประเภทแรกนี่คือพร้อมใช้หยิบจับต้องรวดเร็ว
อ่า
ก็คือ
อืม
เป็น tier ที่เร็วที่สุดเรียกว่า tier ที่ 1 แล้วกันนะครับ รูปแบบของการใช้งานเนี่ยสามารถที่จะ1 Object เนี่ยฮะใหญ่สุดเนี่ยได้ประมาณ 10 เทราไบต์
อืม
แต่ bucket เนี่ยคือใหญ่เท่าที่จะเก็บกาแล็กซี่นี้ได้เลย อันนี้คือที่เขาเคลมนะครับ คือใหญ่ไม่จำกัดของใหญ่โอ
<laughs> โอเคโอเค
เคครับ อันที่ 2 แบบไม่ค่อยใช้เกิน 90 วัน เกิน 100 วันแหมไม่ค่อยได้หยิบใช้
อ่า
เอามา tier ที่ 2 คือ infrequent ก็คือไม่ค่อยบ่อย แต่หยิบจับได้เหมือนกัน อาจจะรอประมาณเสี้ยววินาที 300 หรือ 10 millisec แล้วแต่กรณี
ครับ
แล้วก็ tier สุดท้ายจะเหมือนการทำ backup เทป virtual tape เลยครับ
ครับ
เรียกว่าเหมือนกับลักษณะของ tape library เหมือนกับที่เป็น on prem นี่แหละเก็บเป็นเทป
ครับ อืม
แต่ว่าการเรียกเนี่ยคือจะนานมาก เพราะว่าจะต้องกรอเทปเป็น physical tape จริงๆของ cloud provider นั้นๆ
อืมครับ
อือหือ
แต่ถามว่าถูกจริงๆไหมคือถูกมากเลยครับ ถ้ามองโดยเฉลี่ยอาจจะกิกะไบต์ละ 0.0025 เหรียญต่อเดือน
อืม
โอ้โหเดี๋ยวนะศูนย์ศูนย์
ต่อเดือนต่อกิก จุด 03ตัวแล้วก็25 อันนี้คือถูก tier ถูกสุด
กี่บาทเนี่ย
ถูกมากครับพี่ครับพี่
โอ้ถูกมากถูกมาก โอเคก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจในมุมทั้ง VM เองก็ตามมี
ครับ
storage เองก็ตาม
ครับพี่
เรายังมีบริการอย่างอื่นอีกใช่ไหมที่ทำให้เราประหยัดได้อีก
ครับถ้าสมมติว่าในหมวดของ Compute เมื่อก่อนเนี่ยเรามองว่าเราเป็น hourly ก็คือชั่วโมงละบาท ชั่วโมงละ 2 บาท แต่จริงๆ คือถ้าเกิดสมมติเรามากับ m f e c มีทีมงานช่วยกันดีไซน์หรือใครก็ตามช่วยกันดีไซน์เนี่ยเราจะกลายจาก
อืม
hourly นะฮะเป็น by attempt หรือ by count ก็คือ request มาแล้วค่อยคิดเงิน อย่าง episode ที่แล้วน่าจะเป็นคุณก๊อฟเคยกล่าวไว้ว่าถ้า Lambda หรือ Serverless เนี่ยจะประมาณล้าน request ฟรี
อืม
อ่า
แล้วก็ล้าน request ถัดไปอ่ะไม่กี่เหรียญด้วยซ้ำดังนั้นคือจะไม่เป็นการ
อืม
run เซิร์ฟเวอร์เนี่ยเป็น hourly แล้วชั่วโมงละบาทเนี่ยไม่ต้องละจะเป็นเรียกครั้งละกี่บาท
อืมอืม
อันนี้คือจะง่ายขึ้นดีขึ้น
นั่นแปลว่าอย่างที่พี่ริวว่าถ้าเรายอมปรับเปลี่ยนจะแก้แอปพลิเคชัน
ยังแก้โค้ดครับครับ
กระบวนการแบบนี้วิธีคิดแบบนี้ก็จะทำให้เราประหยัดเงินลงไปได้อีก
ครับ
ใช่ครับพี่
โดยที่ถ้าเกิดว่าวันดีคืนดีเนี่ย load เรามากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยระบบก็จะสเกลขึ้นไปได้เองครับพี่เอา
ครับ ใช่ครับ ถ้ามาในหมวดของ Serverless ที่ว่าเราไม่ต้องแคร์ System หรือ Infrastructure เรามองแค่โค้ด
ครับ
Workload เข้ามาข้างล่างเนี่ยคือจะเหมือนกับมีเป็น Thanos 10 คนนะคอย service ให้เราประมาณนี้ครับ
โอเค ผมเปลี่ยนใจละ
อืม
ไม่แพงแล้วก็ได้
ครับพี่
เริ่มรู้สึกน่าใช้ละ
ครับพี่
เริ่มอยากใช้ละ
ครับ
ได้ข่าวว่าพี่ตัวเนี่ยมีประสบการณ์ในการพาลูกค้าที่ย้ายจาก on premise
อืม
ขึ้นไปอยู่บน on cloud แล้วก็มีกระบวนการมีวิธีคิดที่น่าสนใจเลย
ครับ ครับ
พี่ตัวเล่าให้ฟังหน่อยไหมครับว่าถ้าเป็นลูกค้าคนหนึ่งเดินเข้ามาเนี่ยขั้นตอนวิธีคิดกรอบวิธีการเนี่ยจะช่วยลูกค้าอย่างไรได้บ้างฮะ
ครับ ครับ ได้เลยครับ พอลูกค้าเดินเข้ามาปุ๊บ สมมติท่านนี้เป็นพี่จุ๊บที่เป็นผู้จ่ายเงินของเรานะฮะ ผมก็ต้องมองตั้งแต่
ผู้มีอุปการะคุณ
ผู้มีอุปการะคุณครับ เราก็จะไปคุยตั้งแต่ business
อืม
assessment ว่าธุรกิจของพี่ประมาณไหน
อืม
คิดที่ business SLA พูดง่ายคือให้เจ้าของสบายใจเลยว่า SLA ที่บอกว่า no downtime นะ business คือ always on นะ ให้รับโจทย์นี้มาไว้ที่เรา
อืม
จากนั้นเราก็จะไป assessment อันที่ 2 คือ business เสร็จปุ๊บไปดู tech ถ้าในมุมของทีมงานเราก็ต้องใส่ใจทีม infra ด้วย เราก็ต้องมองว่าดีไซน์เดิมเป็นอย่างไร operation เดิมเป็นอย่างไร เพราะพอย้ายขึ้นคลาวด์แค่ย้ายเปลี่ยนที่ไม่ต้องขึ้นคลาวด์ก็ตาม operation IT ก็อาจจะรู้สึก
อ่า
กังวล
ครับ
กังวลว่าจะย้ายไปมอนิเตอร์ที่ไหนอะไรแบบไหน batch run แบบไหนอะไรพวกนี้เราดูแลให้หมดช็อตถัดมาสมมติย้ายเรียบร้อยไม่ว่าจะ Business SLA ได้ดั่งใจเรียบร้อย
อืม
Operation ทีมเทคนิค IT ทั้งหมดเนี่ยชื่นใจแล้วว่าดูแลได้เหมือนเดิมหรือดูแลได้ใกล้เคียงเดิมขึ้นมาอยู่บน
อืม ครับ
Cloud Platform เราจะชวนเขาทำรูปแบบของ Adoption หรือ Modernize ครับพี่จุ๊บ
อืม
อย่างที่เมื่อครู่คุณริ้วได้กล่าวว่าถ้าเกิดสมมติว่าแก้โค้ดได้
ครับ
เปลี่ยนแปลง compute บางประเภทได้ compute บางตัวแหม run ประมาณ 10 นาทีต่อปี ใช้อีกประเภทหนึ่งของ compute ได้ประมาณนี้ครับ เราก็จะพาไปถึงจุดนั้น
ได้ข่าวว่าพี่ตัวมีเทคนิคนี้ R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  อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย
โอ้ ขอบพระคุณพี่จุ๊บครับ จริงๆ คือภาพนี้ครับเรียกว่า 6R ในภาพ 6R เนี่ยเราจะเริ่มตั้งแต่รูปแบบของการ lift and shift ก็คือรูปแบบของการทำการย้ายขึ้นไปจากของเดิมเป็นของเดิมแต่อยู่บนคลาวด์
อืม ครับ
เพื่อที่จะได้ enjoy พวก capacity capability ต่างๆ ที่ cloud มี
อืม
เพราะบางครั้ง data center เองจะหนีเรื่องของการทำ security compliance เราเอาขึ้น cloud เพื่อให้สอดคล้องตาม security compliance ได้
อืม
R ที่ 2 อย่างเช่นรูปแบบของ retain สิ่งใดก็ตามที่บอกย้ายไม่ได้เอาไว้ที่เดิม หรือ retire สิ่งใดก็ตามที่คิดว่าเดี๋ยวไม่ใช้สร้างของใหม่ดีกว่า ก็ยกวางไว้ตรงนั้นแล้วก็ให้
อืม
sunset ไปนะครับรูปแบบของลักษณะของ re-architect คือเปลี่ยนแปลงบางจุดบางส่วนเนี่ยให้เป็น
อืม
cloud adoption ประมาณนึงอย่างเหมาะสมนะครับเราก็จะมีรูปแบบของการทำ
อืม
re-architect ถัดมาคือ re-platform เลยก็คือรูปแบบการทำงานเนี่ยให้สอดคล้องตาม Cloud Ability ทั้งหมดเลยฮะไม่ว่าจะเป็น Serverless Preemptive Spot Instance หรือรูปแบบของการจาก Hourly เป็น by Attempt อะไรประมาณนี้ครับพี่จุ๊บ
อืม
วันนี้เราได้เรื่องราวที่น่าสนใจนะครับ
ครับ
ผมว่าเราสองคนทำหน้าที่นำเสนอ
อืม
มุมมองในทั้งสองมุมมอง
ครับ
แล้วก็สุดท้ายนะครับ คนที่เลือกที่จะใช้ในมุมมองไหน
ครับ
ก็ขึ้นอยู่กับตัวทุกท่านเองนะครับ
ครับ
ว่าจะเลือก on premise ดี หรือจะ move ไปสู่ on cloud ดี
แต่อย่างตัวผมเองเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่าคลาวด์ก็น่าจะเป็นอนาคตต่อไป
ผมเชื่อว่าเราน่าจะอยู่ทั้งสองโลกเพียงแต่ว่าตราชั่งหรือสัดส่วนของความสมดุลของการใช้งานเนี่ย
อืม อ่า
มันจะเอียงไปทางไหนมากกว่ากันนะครับ
ครับอืม
ก็อันนี้เป็นประเด็นที่เราอยากนำเสนอแล้วก็ฝากไว้สำหรับเป็นข้อมูลในการพิจารณาเลือกใช้ระหว่าง
โอเคครับ
on premise กับ on cloud
ครับ
นะครับ ก็วันนี้พวกเราสองคนนำเสนอหน้าที่ของเราใน 2 มุมมองเกี่ยวกับเรื่อง Cloud Computing แล้วครับ ฝาก Channel C THRU นะครับ ทั้งบน Facebook ทั้งบน YouTube นะครับ
ครับ
แล้วก็ประเด็นไหนที่อยากให้เราเพิ่มเติมประเด็นไหนที่อยากลงรายละเอียด คอมเมนต์มาได้เลยครับ เราสองคนอ่านในทุกความเห็น แล้วเราจะนำความเห็นเหล่านั้นนะครับ มาขยายมาลงรายละเอียดให้ทุกท่านนะครับ
ครับ
ก็ฝาก Channel ของเราไว้ด้วยนะครับ
ก็ติดตามรายการ C THRU นะครับได้ทุกวันที่1และที่16ของทุกเดือนนะครับทาง YouTube และก็ Facebook เช่นเดิมนะครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณพี่ตัวครับ สวัสดีครับ